สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเช่นเคยครับ story ในโลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังครับเป็นประจำแบบนี้ไปเรื่อยๆไปนานๆอยู่ด้วยกันก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แน่นอนครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะมันอาจจะมันอาจจะดู ขึ้นขึ้นลงหน่อยเนาะนะครับกลางสัปดาห์เนี่ยเออได้นักเตะตัวใหม่เข้ามาโอ้โหซูเปอร์สตาร์คลิปที่แล้วจัดไปให้สองคลิปติดเลยนะฮะสำหรับเดวิดนูนเยสนะครับ แต่พอถัดมาครับปลายสัปดาห์กลายเป็นว่า มีประเด็นของซาดิโอมาเน่ขึ้นมาแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่ หลายๆคนทราบแล้วนะครับว่าทุกอย่างมัน done deal แล้วนะครับย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ สิ่งที่มันตามมาก็คือความรู้สึกของแฟนบอลครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงคงไม่มีความรู้สึกในเชิงลบอะ เพราะซาดิโอมาเน่นั้นถือว่าอยู่ในระดับตำนานของสโมสรได้เลยครับความสำเร็จทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทุกหยาดเหงื่อทุกแรงกายความพยายามทุกอย่างมันเกิดขึ้น คลิปนี้เลย ลองมาไล่เรียงกันหน่อยแล้วกันครับ อาจจะเป็นคลิป อำลา โดยตรงไปตรงมากันหน่อย กับซาดิโอมาเน่นะฮะ หรือจะเป็นคลิปขอบคุณก็ได้ครับ ที่ที่ อยากจะ ทิ้งท้ายกันไว้ เพื่อให้ทุกอย่างมันจบอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยสามสิบกว่าล้านปอนด์เนี่ยผมยังมีคำถามอยู่เลยว่ามันจะ work ไหมมันจะดีไหม แต่พอนัดแรกนะครับจำได้ไหมครับ มาเน่เลี้ยงตัดจากขวา ปึ้ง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 แล้วก็ยิงด้วยซ้าย แล้วพอยิงเสร็จก็วิ่งไปหาเยนคล็อปครับ แล้วคล็อปก็หันหลังให้กระโดดขึ้นขี่คอกัน โอ้มันเป็นภาพที่มันแบบไขกุญแจเข้าสู่ประตูหัวใจของแฟนๆบอลลิเวอร์พูล ปลดล็อกทุกสิ่งอย่าง ผมเริ่มที่เรื่องรายละเอียดค่าตัวครับ ตามเนื้อข่าวเนี่ยน่าจะมาตั้งแต่วันพฤหัสหรือวันศุกร์แล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็ยับยับมาเรื่อยๆคือประเด็นก่อนหน้านี้เนี่ยไฟมันถูกจุดติดขึ้นมาอยู่รอบหนึ่งครับตอนที่ซาดิโอมาเน่นั้นไปเก็บตัวกับทีมชาติแล้วก็ให้คำสัมภาษณ์ถูกไหมครับที่ว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเซเนกัลอยากให้ผมย้ายออกจากลิเวอร์พูลเหรอโอเคงั้นเราลองมาทำกันดูไหมล่ะอะไรประมาณนั้น เป็นการตอบสัมภาษณ์ของผู้สื่อข่าว ซึ่งอีกวันถัดมามาเน่ก็บอกว่ามันเป็นแค่การตอบแบบเชิงเสียดสีประชดประชันเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้เพราะว่าที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงเป็น บ้านของเขายังให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกับแฟนบอลแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่ในสโมสรเขาไม่เคยคิดในแง่ลบ กับทีมทีมนี้เลยด้วยซ้ำไป แต่มันก็มีกลิ่นมาตั้งแต่ช่วง ปลายปลายซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับ เรื่องการต่อสัญญาสมาธิหรือความความสนใจนะฮะมันไปอยู่ที่โมซาลาห์มากกว่าต่อไม่ต่อต่อรองอย่างนู้นอย่างนี้ ทั้งที่มาเน่ก็ หมดปีเดียวกันนะครับสองพันยี่สิบสาม แต่ประเด็นตรงนี้เนี่ย มันแทบจะ ไม่มีการพูดถึงเลยหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะมีการตัดสินใจไปแล้วในทีมของมาเน่ทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวแทนเอเจนต์อะไรก็ตามแต่ว่าโอเคจบซีซั่นเราน่าจะ หาความท้าทายใหม่ๆแล้วกันนะครับ แม้ว่าจะมีประเด็นถึงตัวเลขที่เขาต้องการอยากจะไปถึงนะฮะค่าเหนื่อยก็คือ สี่แสน ปอนด์ต่อวีค ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ลิเวอร์พูลไปไม่ถึงอยู่แล้วนะครับมันก็จบลงค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจน สุดท้ายบาเยิร์นก็สนใจครับ แล้วก็คอยก็รอกติกมาเรื่อยๆนะฮะอาจจะยื่นข้อเสนอที่มันดู ฟังและจักจี้อยู่บ้างนะฮะหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรก็ว่านไปแต่สุดท้ายก็ก็จบดีลได้ครับ ตัวเลขแพ็กเกจรวมเนี่ยอยู่ที่สี่สิบเอ็ดล้านยูโรนะครับ เป็นก้อนแรกเนี่ยสามสิบสองล้านยูโรครับ บวกกับ add-on ก็คือเงินเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ จากการลงเล่นจำนวนนัด แต่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ อีกประมาณหกล้านยูโรครับ และอีกสามล้านยูโรสุดท้ายเนี่ยมาจากผลงานความสำเร็จที่มาเน่ช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกสร้างขึ้นมาได้ อาจจะเป็น แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะถ้ามองนะตรงนี้นะเพราะว่าแชมป์บุนเดสลีกาเนี่ยมัน มัน มันไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับเสือใต้เอาว่าแบบนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นจะเป็นก้อนแบบนี้ครับสามสิบสอง บวกหกบวกสาม หน่วยยูโรนะย้ำ เป็นสี่สิบเอ็ดล้านยูโรครับซึ่งถ้าแปลงกลับมาเป็นปอนด์เนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ มองแค่ตัวเลขตรงนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้ขาดทุนนะฮะ เพราะปี สองพันสิบหก ที่มาเน่ย้ายเข้ามาเนี่ยลิเวอร์พูลลงทุนไป สามสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ครับ เงินก้อนแรกสามสิบเอ็ดล้านแล้วก็มี add-on เพิ่มเติมอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นก็โอเค เราอาจจะไม่ได้เอาภาวะเงินเฟ้อเข้ามา <laughs> พูดถึงในช่วงเวลาตรงนั้นนะหกปีผ่านไปเนี่ยนะฮะแต่ถ้ามองที่ตัวเลขเพียวๆเนี่ยก็ถือว่า ไม่ได้ขาดทุนครับซื้อมา สามสิบสามจุดห้า ขายไป สามสิบห้าจุดหนึ่ง โอเคครับ ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ย เป็นไปอย่างที่มาเน่อยากได้ครับ แต่ไม่ถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ คือจากตามข่าวของเยอรมนีที่ Sport Bild นะครับ ข้อเสนอแรก ที่มาเน่ ต้องการเจรจา ยี่สิบห้า ล้านยูโรต่อปีครับ ซึ่งบาเยิร์นก็มองว่ามันไม่ไหวนะเยอะไป ลดหลั่นลงมา เจรจาต่อรองเหลือยี่สิบล้านยูโรต่อปีครับ ถ้าแปลงสกุลนะฮะให้มันมาเป็นความเข้าใจและ ความรู้สึกนึกคิดได้ว่าเฮ้ยมันเท่าไหร่กันแน่เนี่ย ตีเฉลี่ยออกมาแล้วอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ นั่นคือค่าเหนื่อยที่ mane จะได้รับจากบาเยิร์นมิวนิก ตามการคาดการณ์ของสื่อของเยอรมนีนะครับ สัญญาสามปีครับ แล้วก็ปิดดีล รอเพียงแค่เปิดตัวถ่ายคลิปวิดีโอสัมภาษณ์แรกชูเสื้ออะไรก็ว่าไป ครบทุกสิ่งอย่างตลอดหกปี ในเสื้อลิเวอร์พูลได้แชมป์มาทุกรายการ ว่าผมคิดมันก็ดู ใจหายเหมือนกันเนาะ อยู่กันมา แม้ว่าตอนแรกเนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยสามสิบกว่าล้านปอนด์เนี่ยกับซาดิโอมาเน่ นักเตะของเซาแธมป์ตันคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ เรายังมีข้อข้อกังขาเลย ผมยังมีคำถามอยู่เลยว่ามันจะ work ไหมมันจะดีไหม มัน ไม่ไม่น่าสม่ำเสมอมั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่พอนัดแรกนะครับจำได้ไหมครับเปิดสนามปี สองพันสิบหก ไปเยือนอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลใส่สีดำชุดเยือนริ้วสีแดงนะ ตรงชายโครงเนี่ย mane เลี้ยงตัดจากขวา ปึ้ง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 แล้วก็ยิงด้วยซ้าย แล้วก็เข้าประตูไปแบบ มันเป็นมิติใหม่ที่ มันเหมือนจุดติดขึ้นมาจุดไฟขึ้นมาตุ้ม ผมว่าเราเราไม่ได้เห็นนักเตะลิเวอร์พูลยิงแบบเนี้ย นานมากแล้ว แล้วพอยิงเสร็จก็วิ่งไปหาเยนคล็อปครับ แล้วคล็อปก็หันหลังให้กระโดดขึ้นขี่คอกัน โหมันเป็นภาพที่มันแบบ มันไขกุญแจดีกว่า ไขกุญแจเข้าสู่ประตูหัวใจของแฟนๆบอลลิเวอร์พูล ปลดล็อกทุกสิ่งอย่าง แล้วเราก็ สนุกสนานหลังจากนั้นเลยครับ แล้วทำได้ทุกอย่างในแนวรุก คุณจะเล่นแบบไหนจะเล่นกับใครบ้าง จะให้ยืนตำแหน่งตรงไหน เริ่มในปีนั้นเนี่ยยืนทางขวาด้วยซ้ำจากซัมตันมายืนทางขวา พอปีถัดมาโมซาร่ามาใช่ไหมครับสองพันสิบเจ็ด โยกไปทางซ้ายได้ครับ อาจจะไม่ถนัดแต่ ปรับตัวได้ไม่มีปัญหา พอมาปีล่าสุดอามิลูดีอาร์สมาอีกบ๊อบบี้ฟิร์มิโน่เริ่ม ลดระดับลง mane ขึ้นมายืนตรงกลางได้ไหม ยืนไปหน้าเป้ายืน false nine ไหนได้ไหมได้ครับ ทำได้หมด จนเรารู้สึกทึ่งเมื่อนึกย้อนกลับไปนะครับ หรือประตูที่มันแบบยังอยู่ในความทรงจำส่วนตัวของผมนะ ก็คือเกมที่เจอกับ บาเยิร์นมิวนิกนี่แหละครับ ปีที่ลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ไปเยือนนะครับที่อลิอันซ์อารีนา ดึงบอลแล้วพลิกหลอก หลอกมาเนลนอยเออร์หลงไปคนละทาง แล้วก็หมุนตัวกลับมาตวัดยิงเข้าไปแบบโอ้โห balance ทำได้ยังไงอ่ะ สมดุลร่างกายทำได้ยังไงอ่ะ แล้ว ไหวพริบ ปฏิภาณที่มันเกิดขึ้นในเสี้ยวนาทีตรงนั้นเนี่ยมันมีการจัดระเบียบในหัวสมองยังไงอ่ะมันถึงออกมาเป็น moment ตุ้มแบบนั้นได้อ่ะ โหเจ๋งมาก เขาไม่เคยปริปากบ่นโอเคอาจจะมีประเด็นที่ ออกอาการฮึดฮัดฮึดฮัดกับกับโมซาลาห์บ้างเล็กน้อยนะแต่ทุกอย่างมันมันเคลียร์กัน ง่ายๆครับผู้ชาย มีปัญหากันน่ะคุยกัน แล้วคุยให้มันสั้นที่สุด ให้มันแบบตรงประเด็นชัดเจนที่สุด ซึ่งทุกอย่างตามสื่อที่มันตามมาก็บอกว่าทุกอย่างมันเคลียร์มากครับมันเป็นแค่อารมณ์ร่วมในเกมไม่ส่งบอลกันไม่อะไรกัน แต่ตื่นมาอีกวันมันก็โอเคแล้วครับ มันก็เจอหน้ากันอยู่ที่สนามซ้อมทุกวันน่ะ ยังไงมันก็ต้องคุยกันอยู่แล้ว เรื่องสำคัญเนี่ยการเล่นของเขากับโมซาลาห์เนี่ยมันมันแมทช์กันมากครับนี่คือคู่ที่ ที่จ่ายบอลให้กัน ยิงประตูเนี่ยนะฮะ มากที่สุดเป็นอันดับสองนะครับ สี่สิบหกประตู เป็นรองเพียงแค่คู่ของแบบตำนานอย่างเอียนเซนต์จอห์นกับโรเจอร์ฮันต์เนี่ยแค่สองประตูเอง คือมุมภายนอกเนี่ยหลายคนอาจจะมองเอ๊ะมันไม่ค่อยถูกกันหรือเปล่าไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันหรือเปล่าแต่แต่เนื้อในจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วมาเน่ก็เป็นแบบนี้ครับ สงบเสงี่ยมอ่อนน้อมถ่อมตนสบาย ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟู่ฟ้าไม่ไม่ฟรุ้งฟริ้ง ไปเรื่อยๆครับ ยิ้ม ฟันขาวๆ มีอะไรก็อ่ะตามหน้าสื่อ อีกด้านหนึ่งก็คือความเป็นมนุษย์ของเขาอะครับที่ที่ผมรู้สึกว่าเขา เขาชนะใจ แฟนบอลหลายๆคน เคร่งศาสนามากนะฮะ คุณพ่อครอบครัวเนี่ยเป็นอิหม่ามประจำหมู่บ้านที่บัมบาลีที่เซเนกัลก็เลยถูกปลูกฝังในเรื่องของการเคร่งศาสนาไปมัสยิดไปช่วยงานต่างๆนานา มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ภาพมันออกมาก็คือ นัดกับเพื่อนไว้เพื่อนต้องทำงานอยู่นะฮะต้องอยู่ในมัสยิดต้องรอทำความสะอาดห้องน้ำด้วยนะ มาเน่ก็บึ่งไปช่วยเลยครับเป็นภาพเนี่ยออกมาล้างส้วมขัดส้วมอะไรก็ว่านไป นี่ยังไม่ต้องนับในการแบบ บุกเบิกหรือสร้าง หลายสิ่งหลายอย่างที่บ้านเกิดของเขาโรงเรียนโรงพยาบาล สัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ อะไรทุกอย่างครับที่มันจะทำให้สังคมในบ้านเกิดของเขาเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้น นี่ยังไม่นับแบบเบี้ยบ้ายรายทางนะครับ ขอเงินนู่นนี่นั่นต่างๆมันมัน มันมีความเป็นมนุษย์อยู่ครับ มีความเป็นมนุษย์ที่อบอ้อมอารี พร้อมช่วยเหลือ ไม่ลืมตัวตนของตัวเอง ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วก็ทำงานอย่างหนักมาก เสียสละทุ่มเท แล้วแต่ครับ หัวหน้าจะให้ ยืนตำแหน่งไหนวิธีการแบบไหนเปลี่ยนแทคนิคแบบไหน เพราะเขามักจะเป็นคนแรกๆที่มักจะโดนเปลี่ยนเสมอ หมายว่าวิธีการระบบเลย แต่ก็ ทำได้อย่างแบบเหลือเชื่อมากครับ คือพอมันนั่งย้อนกลับไปคือได้ทุกแชมป์นะฮะ หกปีกับลิเวอร์พูลเนี่ยได้มาหมดแหละเรียบร้อย และปีล่าสุดเนี่ยมันถึงขั้นว่าเป็นแชมป์ทวีปอะ African Cup of Nations พาเซเนกัลเป็นแชมป์ได้ มันปิด job ด้วยสองฟุตบอลถ้วยกับลิเวอร์พูลอีก เอฟ เอ Cup คาราบาวคัพหรือว่าลีกครับ ก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกได้มาแล้ว แชมป์สโมสรโลกได้มาแล้ว มันครบถ้วนองค์ประชุมกับ trophy ที่ ควรต้องทำให้ได้ ตลอดระยะเวลาหกปี ทำได้หมดแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบประตูนะครับ ยิงมากกว่าแบบ big name อีกหลายๆคนเฟโดร ตอเรส ลุยส์ ซัวเรส จอห์น บาร์นส์ ยิงมากกว่าครับ เพราะฉะนั้น มันจึงอดใจหายไม่ได้ กับการจากลา ครั้งนี้แต่ทุกคนรู้ดีครับ ว่ามันถึงช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้ว กับวัยที่กำลังจะย่างเข้าสู่หลักสามสิบ แน่นอนครับความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่มันเพิ่มเติมก็คือโอกาสก็จะมากขึ้น ที่บาเยิร์นเขาอาจจะได้รับแสงสปอตไลท์มากขึ้น ได้ยืนอยู่ข้างหน้ามากขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์เป็น front man จากการประเมินของสื่อเยอรมันนะครับว่านี่คือหนึ่งในข้อเสนอที่ บาเยิร์นมิวนิก นำเข้าสู่การเจรจาของซาดิโอ มาเน่ แน่นอนค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับ ซึ่งถ้าใครมองว่า เงินเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือต่างๆอย่าคิดแบบนั้นครับเงินคือเรื่องสำคัญเสมอครับ ของทุกชีวิต และในวัยขนาดนี้กับการที่มีรายได้มากขึ้นเกือบเกือบสองเท่าตัวนะครับ มันก็คือความมั่นคงของชีวิตครับ มันก็คือ ความปลอดภัยในระยะยาวของการใช้ชีวิตซึ่งไม่แปลกครับ จะได้รับการ present มากขึ้นได้เม็ดเงินมากขึ้น ได้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้คือมนุษย์เรามันเหมือน ถึงช่วงเวลานึงมันก็ต้องก็ต้องต้องการปักหมุดหรือเป็นบทพิสูจน์บางอย่างครับว่า เส้นทางที่เราเดินมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะ นั่นคือสิ่งที่คุณสมควรได้รับ เป็นผลตอบแทนของความพยายามที่คุณ อุตส่าห์ นั่งรถสี่สิบกิโลเมตรจากเมืองต่างจังหวัดเข้ามาที่ เมืองหลวงดาก้า รองเท้าก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ขาดวิ่น พยายามครับ ต่อสู้ดิ้นรนทดสอบฝีเท้า ได้ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสต่อสู้มาเอา จากเมสมาเรดบูลซาวบวกมาซัมตันมาลิเวอร์พูล ไอ้เรื่องราวเหล่านี้แหละครับ มันคือการบ่งบอกว่าสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่วันแรกมันถูกต้อง ชีวิตเขาต้องดีขึ้น เขาต้องรวยขึ้นเขาต้องได้รับการยอมรับมากขึ้นเขาต้องประสบความสำเร็จมากขึ้นซึ่งไอ้ความประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลเนี่ย มันอาจจะเต็มกรอบแล้ว ที่เหลือก็คือแค่ ลองออกไปเปลี่ยนกลิ่นหน่อยสิเจอคนใหม่ๆหน่อยสิ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆหน่อยสิบรรยากาศใหม่ๆหน่อย ปกติมากครับ ถ้าเราถามว่าเราเสียดายไหมเราเสียดายใจหายไหมใจหายครับแต่ไม่เสียใจเลยครับ ไม่เสียใจที่ซาดิโอมาเน่เลือกย้ายทีมครับ ในมุมมองของผม ผมเชื่อว่าเขาเลือกถูกต้องแล้ว เป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่ ที่ร่วมผจญภัยกันมาเดินร่วมทางกันมา ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริง เสียดายแค่ มันแค่ไม่ได้มีโอกาสในการ อย่างน้อยก็แค่ปรบมือร่ำลากัน แค่นั้นครับ แต่ที่เหลือ ใจมัน มันฟูมากครับ มันฟูในในความแบบ เสียดายเล็กน้อยแต่ดีใจด้วยกับสิ่งที่เขาตัดสินใจ เลือกให้มันจะเกิดขึ้น ในวันนี้ครับ ยินดีด้วยจริงๆแล้วก็ขอบคุณมาก อีกครั้งนะครับ เอาว่าคลิปนี้เนี่ย คอมเมนต์ถึงซาดิโอมาเน่ขอบคุณเขาหน่อยแล้วกันครับ ว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆครับ แล้วก็ดีใจและยินดีจริงๆฝากแสดงความเห็นเข้ามาหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจทุกเม้นต์เหมือนเช่นเคยนะขอบคุณมากๆครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ